กำหน้าแพนะคะพ่อดอนลงไปแล้วไปแล้วสนุกไหมสนุกไหม
หลังจากที่เรากินเฝอกันเสร็จนะคะ เราก็เดินทางมาที่ที่พักแพวังน้ำทิพย์ค่ะ ซึ่งพอเรามาจอดรถปั๊บนะคะ ก็จะมีพนักงานใช้รถเข็นแบบนี้นะมาช่วยเข็นสัมภาระเพื่อที่จะเดินทางไปยังริมแม่น้ำลี่นะคะ ซึ่งแม่น้ำลี่ก็จะเป็นแม่น้ำที่ไหลผ่านเมืองเฟือง และเป็นบริเวณที่เราจะไปนอนพักบนแพในค่ำคืนนี้นะคะ เส้นทางที่เราเดินไปเนี่ยไม่ไกลเลยนะคะโดยประมาณ 100 เมตร แพที่นี่จะเป็นห้องน้ำรวม แต่ห้องน้ำค่อนข้างสะอาดค่ะ เดี๋ยวนิ่มจะพาไปดูห้องพักแต่ละห้องนะคะ ที่นี่แพเขาจะตกแต่งด้วยไม้แดงค่ะ สวยงามนะคะ น่ารัก ในห้องนอนจะมีที่นอนสะอาดสะอ้านนะคะ แล้วก็มีมุ้งให้ด้วย มีพัดลม2ตัว ติดเพดาน1ตัว ตั้งโต๊ะ1ตัว มีเครื่องทำน้ำร้อน มีน้ำเย็นให้2ขวด เอ้ยไม่เย็นสิ มีน้ำเปล่าให้2ขวด แล้วก็มีผ้าถุงด้วยนะ
ที่นี่นะคะมีของขายเยอะมากมีทุกอย่างเลยหน้าแพนะคะก็คืออยากกินอะไรจะ มีพ่อค้าแม่ค้าพายเรือมาขายแบบนี้เลยค่ะทุกคนค่ะอาหารตามสั่งก๋วยเตี๋ยวส้มตำน้ำบักพร้าวอยู่นี่แซ่บแซ่บหอมหอมหวานหวานใส่เอามาถือด้วยยุ่ยเอามาถือโยเอามาถือด้วย นะคะเมืองเฟืองเป็นเมืองที่บอกเลยว่าน่ามามากๆค่ะ
คนเมืองเฟืองก็น่ารัก
คนเมืองเฟืองน่ารักน่ารักเนาะน่ารักเพิ่นนิสัย
น่ารักไหมคะ ไหนบอกได้บอกเราแล้วน่ารัก
หน้าตาก็ดี ผู้หญิงก็สวยผู้ชายก็หล่อนะคะ
ข้าวก็อร่อย
บักพร้าวก็แซ่บ ถามว่าที่นี่ร้อนไหม ร้อนแต่ว่า
ไม่ร้อน
ยายเขียวอาบน้ำโชว์เลยยายเขียว
มัน ไม่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันบ่เป็นคือจัง
ร้อนแต่ก็ทนได้
ด้วยความที่มันมีอะไรอ่ะมันมีน้ำเนาะ
มันก็ไม่
มันมีน้ำมันมีภูเขาคืออากาศมันก็ร้อนแหละแต่ว่ามันก็คือโอเคอ่ะ
แล้วบ่ตกน้ำตกน้ำกับบ่ฮ้อนเด้บัด
จะบอกนะทุกคนแพวังน้ำทิพย์เป็นแพที่ไม่มีแอร์ถ้าจะนอนห้องแอร์เนี่ยต้องไปนอนข้างบนจะมีแบบเรือนไม้สักอะไรใดๆ
เคยเห็นบ่ไก่หันเรือ
ใช่ว้ายไก่หมุนกับมีค่ะพี่น้องไก่หมุนไก่หมุน
ไก่เอาปิ้งไก่ปิ้งไก่น่ะปิ้งไก่หน่อยนี่
ยายเบนตามไปกินปิ้งไก่น้อยแล้วนะคะทุกคนค่ะสำหรับทริปนี้นะคะเราก็มีสปอนเซอร์นะคะแบรนด์อเรียคล้ายกันแดดนางฟ้านะคะสนับสนุนทั้งทริปเลยเที่ยวฟรีกินฟรีกับกันแดดนางฟ้า
อุปกรณ์ในครัวที่นี่มีครบนะคะ ไม่ต้องเอาอะไรมาเลยนะคะ แล้วก็กิจกรรมที่เราสามารถทำได้ที่แพวังน้ำทิพย์นะคะหนึ่งเลยก็คือสามารถที่จะกระโดดลงเล่นน้ำที่หน้าแพแบบนี้ได้เลยนะคะ สายที่ชอบ adventure นะ สนุกสนุกแค่มีชูชีพนะคะ ซึ่งชูชีพเนี่ยเขาก็คือให้เช่า 1ตัวน่าจะประมาณ 50,000 กีบนะคะ หรือประมาณ 40 บาท ถ้านิ่มจำไม่ผิดนะ แล้วก็อีกกิจกรรมหนึ่งที่พลาดไม่ได้เลยนะคะ นั่นก็คือใครไม่กล้ากระโดดลงน้ำหน้าแพ ก็เอาเท้านะคะ นั่งแช่บริเวณหน้าแพแบบนี้ อยากจะบอกว่าเย็นสบายมากๆ เพราะฉะนั้นคำถามที่ทุกคนถามมาว่าร้อนไหมอากาศร้อนไหมร้อนค่ะ แต่เย็นค่ะ นี่คือคำตอบนะคะ เดี๋ยวเราไปล่องแพกันค่ะ
ตอนนี้เรากำลังจะไปล่องแม่น้ำลี่กันนะคะ ซึ่งไหลมาจากเมืองกาสีนะ แล้วก็ไหลผ่านเมืองเฟือง ก็ตอนนี้นะคะ บรรยากาศประมาณ4 โมงเย็นบรรยากาศดีมากค่ะทุกคนค่ะ บรรยากาศดีแห้งค่ะ อากาศดีดีนะคะ ถ้าใครถามว่ามาเมืองเฟืองดีไหมนะนี่บอกเลยว่าดีมากๆ ราคาถูกมากทุกคนแพลำนี้นะคะค่าเช่าแพเพียง 300,000 กีบเท่านั้นนะคะ ประมาณ 600 บาทจ้า
ถ้าใครมาเมืองเฟืองกิจกรรมที่แนะนำและห้ามพลาดเลยสำหรับคนที่ไม่กล้าลงน้ำนะคะ นี่เลยก็คือการล่องแพไปตามแม่น้ำลี่นะคะ น้องบิ๋มบอกไม่กล้าลงพอลงมาแล้วเต้นใหญ่เลยญาติๆก็ happy มีความสุข คนอื่นบ้านอื่นเขาก็ล่องแพกันนะคะ ค่าแพ600 บาทต่อ1ชั่วโมงถูกมาก น้ำใสไหลเย็นเห็นตัวปลาสองฟากฝั่งธรรมชาติสวยมากนะคะ มีชาวเมืองเฟืองมาลงเล่นน้ำแบบนี้นะ แล้วก็มีรีสอร์ทสวยๆ มีแพสวยๆ เต็มสองฟากฝั่งเลยนะคะ ซึ่งนักท่องเที่ยวก็ค่อนข้างมากันเยอะ น้องไอรีนเริ่มหลับแล้วนะ ไอรีนดานี่หลับนะคะ แล้วก็คุณพ่อคุณแม่นะคะ ก็เล่นน้ำหน้าแพได้ อีกหนึ่งกิจกรรมที่แนะนำคือการพายเรือคายักนะคะ ค่าบริการคนละ 200 เท่านั้นนะ พายเรือคายักถูกมาก แล้วก็สามารถที่จะอาบน้ำหน้าแพแบบนี้ พอตกเย็นมาอาหารมื้อเย็นของเราก็จะเป็นหมูกระทะ หมูกระทะที่นี่ชุดละ 320 บาทนะคะ
ไอโอน
ไม่แพงเลยเนาะ แล้วก็มีอุปกรณ์ให้ทุกอย่างเลย เพราะฉะนั้นไม่ต้องขนอะไรมา หรือถ้าเราเอารถตู้ข้ามมาเองจากเมืองไทย เราจะขนอุปกรณ์มาทำเองก็ได้ แต่นี่มองว่าไม่ได้แพงมากนะคะ มาซื้อที่นี่เลยก็โอเค และนี่ก็จะเป็นบรรยากาศยามค่ำคืนนะคะ ระหว่างนี้เราก็นั่งทานหมูกระทะแล้วก็ดื่มเบียร์จิบเครื่องดื่มเย็นๆกันไปได้เลยนะคะ และพอถึงช่วงเช้าของอีกหนึ่งวันนะคะ ก็จะเป็นกิจกรรมทำบุญตักบาตรหน้าแพ โดยจะมีพระสงฆ์พายเรือมารับบิณฑบาตที่หน้าแพเลยนะคะทุกคน ซึ่งถ้าใครที่ไม่ได้เตรียมของมาตักบาตรนะคะ ที่แพเขาจะมีบริการชุดละ 100 บาทนะคะ ทุกคนค่ะ ก็เป็นกิจกรรมในเมืองลาวเมืองเฟืองตามวิถีของชาวพุทธนะคะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นบรรยากาศที่ดีมากๆ อาหารเช้าที่นี่ดีมากเลยนะคะ ราคาแพก็คือตก แพละ 1,100 บาทนอนได้ 2 คนพร้อมอาหารเช้านะคะ ดูอาหารสิคะ มีทั้งข้าวต้มให้ แล้วก็มีเบรคฟาสต์ มีไข่ดาว มีไส้กรอกให้นะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นแพที่บริการดีมากๆ แล้วก็บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะสำหรับแพวังน้ำทิพย์ หลังจากที่ทุกคนเติมพลังในมื้อเช้ากันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็เช่าเรือเพื่อที่จะให้เรือลำนี้ไปปล่อยทุกคนไว้ที่ต้นน้ำแล้วก็ไหลตัวลงมาตามแม่น้ำนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ ไม่ควรพลาด ค่าเช่าเรือไปปล่อยเราทิ้งไว้ต้นน้ำนะคะ ราคาที่ 150,000 กีบเท่านั้นนะคะ ค่อนข้างที่จะถูกมากๆ ที่นี่จะมีกิจกรรมให้ทำหลากหลาย อยากให้ทุกคนได้มาลองดูนะคะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สนุกสนานมากๆค่ะ มีเรือ มีแม่น้ำ มีแพสวยๆ มีภูเขา มีน้ำใสไหลเย็นเห็นตัวปลา และก็ที่พักก็ไม่แพง เพียงคืนละ 1,100 บาทนอนได้ 2 คนนะคะ อาหารก็ถูก เครื่องดื่มก็ถูก มาทำกิจกรรมกับครอบครัวหรือจะมาพักผ่อน อะไรใดๆก็ได้นะคะ
โอเคโอ้
ที่แพวังน้ำทิพย์เมืองเฟืองค่ะ
จบลงไปแล้วสำหรับทริปกันแดดนางฟ้าพาเที่ยวเมืองเฟืองสปป.ลาว 1 คืน 2 วันนะคะ ทีนี้เราจะมาตอบคำถามที่หลายๆคนถามเข้ามานะ 1เลยก็คือร้อนไหมคำตอบก็คือร้อนค่ะ แต่ว่าเรามีแม่น้ำนะคะ ใครร้อนก็คืออาบน้ำหน้าแพได้เลย แล้วก็กิจกรรมที่นี่มันมีเยอะมาก เพราะฉะนั้นมันสนุกและน้ำมันเย็นมากๆทุกคนค่ะ ร้อนก็ไม่ร้อนค่ะ ข้อ2ก็คือถามว่าค่าที่พักราคาเท่าไหร่ ค่าที่พัก 1,100 บาท นอนได้2คนนะคะ พร้อมอาหารเช้า แต่ราคานี้ไม่รวมค่าหมูกระทะ ซึ่งค่าหมูกระทะก็ชุดละ 320 นะคะ กินได้ประมาณ 3 คน แล้วก็ ไม่รวมค่าแพ ไม่รวมค่า เรือคายักหรือค่ากิจกรรมต่างๆที่เราต้องไปจ่ายที่นั่น ซึ่งก็ไม่ได้แพงเลยนะคะ อาหารการกินก็มีคนมาขายที่หน้าแพอย่างที่นิ่มรีวิวในคลิปนะคะ ข้อ3 รถตู้ที่นำเราไปเที่ยวเนี่ยราคาเท่าไหร่ ของนิ่มอย่างที่นิ่มบอกนิ่มใช้รถตู้ที่แบบมารับที่บ้านเลยที่อุดรเลย เพราะว่าเรามีสัมภาระเยอะมีลูกน้อยด้วยไม่สะดวกที่จะหอบเด็ก แล้วก็ตรวจคนเข้าเมืองหอบสัมภาระข้ามด่านไปนะ เราก็เลยให้รถตู้ที่เป็นรถตู้ที่สามารถที่จะข้ามไปฝั่งนั้นได้เนี่ยนะคะ มารับเราที่อุดร ซึ่งค่ารถตู้นะคะ เราจ่ายแพงกว่าที่เราติดต่อโดยตรง เนื่องจากว่าเราต้องใช้เอกสารใบกำกับภาษีในการหักค่าใช้จ่ายของบริษัทนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆไปกันเองเนี่ยติดต่อรถตู้โดยตรงเลย นิ่มถามมาให้แล้วนะคะ รถตู้1คันมารับที่อุดรเลย พร้อมกับพาเราข้ามไปเนี่ยก็คือนั่งได้10คนจ่ายเพียง 10,000 บาทเท่านั้นนะคะ รวมค่าเอกสารตม.ของรถแล้ว แต่ค่าเอกสารในการข้ามด่านของเราเนี่ยจะตกอยู่ที่คนละ 200 บาทไปกลับนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องเตรียมคือพาสปอร์ต เราไม่สามารถที่จะใช้บัตรข้ามแดนได้ เนื่องจากว่าบัตรข้ามแดนเนี่ยมันจะไปถึงเวียงจันทร์เท่านั้น แต่เวียงจันทร์กับเมืองเฟืองอยู่ห่างกันถึง 2 ชั่วโมง เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะไปเมืองเฟืองต้องทำพาสปอร์ตเท่านั้นนะคะ เพื่อความปลอดภัยเพื่อจะได้ไม่ต้องมีปัญหากับเจ้าหน้าที่ฝั่งนั้นนะคะ
การทำพาสปอร์ตที่อุดรสามารถทำได้ที่เซ็นทรัลชั้น 2 ค่าใช้จ่ายอยู่ที่ 1,000 กว่าบาทนิดๆ ก็จะได้พาสปอร์ตมาใช้ 5 ปี ซึ่งนิ่มมองว่าคุ้มไปเมืองเฟืองหรือไปวังเวียงไปหลวงพระบางนะคะ ปีละ 1 ครั้งก็คุ้มแล้วนะคะ ตกครั้งละ 200 กว่าบาทเองสำหรับค่าตมนะ ถ้าสมมติว่าเราจะเดินทางปีละครั้ง เพราะฉะนั้นแนะนำให้ไปทำพาสปอร์ตนะคะ ก็นี่ก็เป็นคำถามที่หลายๆ คนถามเข้ามานะคะ ส่วนใครอยากที่จะได้เบอร์ติดต่อรถตู้เดี๋ยวนิ่มจะลงไว้ให้ตรงนี้เป็นรถตู้ของคุณลุงทวัชชัย ซึ่งแกดูแลดีมาก แล้วก็เชี่ยวชาญในการขับรถไป นิ่มแนะนำว่าไม่ควรขับไปเอง เพราะว่า ถนนมันคนละเลนกับบ้านเรา แล้วก็ถนนค่อนข้างแคบ จะมีช่วงที่เป็นทางด่วนเท่านั้นที่โอเค นอกนั้นก็คือค่อนข้างแคบเลยทีเดียว แล้วก็เป็นเขาด้วย เพราะฉะนั้นต้องอาศัยความชำนาญของคนขับพอสมควรนะคะสำหรับทริปนี้นะคะ ขอบคุณกันแดดนางฟ้า by อารยาเคไลฟ์ขอบคุณลูกค้าที่อุดหนุนแล้วก็สนับสนุนสินค้าเรามาตลอดนะคะ รอบนี้เราก็พาลูกค้าที่สะสมแต้ม 50 PV แล้วก็ได้ไปเที่ยวกันกับเราในรอบนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนจริงๆสำหรับกันแดดนางฟ้านะคะ กันแดดกันน้ำบำรุงรองพื้น คุมมันกันเหงื่อ ใช้แล้วไม่อุดตันผิวไม่เป็นสิวนะคะ เนื้อเนียนเกลี่ยง่ายไม่เป็นคราบ แล้วก็ขายดีมาตลอด 8 ปี ใครที่ยังไม่เคยลองก็ฝากไว้ด้วยนะคะ เรามีกระปุกเล็ก 5 กรัม 150 บาท กระปุกใหญ่ 20 กรัม 390 บาทค่ะ ถ้าใครสนใจก็ทักนี้มาได้เลยนะคะ หรือทักตัวแทนจำหน่ายของเรามาได้เลยค่ะสำหรับครั้งนี้วันนี้ลาไปก่อน ขอบคุณทุกคนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับนิ่มในการทำคลิปต่อไปด้วยค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ